สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งกับ Crazy Project โปรเจคบ้าบอนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ลองทำวงจรเพิ่มไฟแบบปรับค่าได้นะครับโดยใช้ mosfet IRF 540N เนี่ยครับ ลองเปิด วงจรดูนะครับ เพิ่มไฟจาก 3.5 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนี่นะครับ พอเริ่มเปิดวงจร boost converter นะครับ ตอนนี้แรงดัน output นะครับอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ 4.24 โวลต์ นะครับ เดี๋ยวลองปรับขึ้นดูครับ นี่ครับปรับขึ้นด้วย volume นะครับ ค่อนข้างนิ่งนะครับ เหมือนวงจรที่เขาทำขายกันเลยครับแต่อันนี้ทำเองครับ แบบบ้าๆบอๆไปครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นิ่งอยู่นะครับ ปรับสุดได้เท่าไหร่ครับ ลองดูกันครับ พอเริ่ม100 โวลต์แล้วหลอด LED เริ่มติดแล้วครับ 506 โวลต์ครับ ติด ที่100 โวลต์ครับ LED มันจะทำงานแต่100 โวลต์ถึง300 โวลต์นะครับ กระแส output นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.004 แอมป์นะครับ ก็ปรับเพิ่มลดได้นะครับ ตามใจชอบครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่ม สูงสุดขนาดนี้นะครับ หม้อแปลงมันจะร้อนมากนะครับหม้อแปลงร้อนมากนะครับ ตัวนี้ R100 โอห์มก็ต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาต่อใหม่นะครับ ไม่รู้จะ อะไรเป็นอะไรบ้างครับ เพิ่มอุปกรณ์หลายตัวนะครับ จะพาใส่ บอร์ดไข่ปลานะครับ เอาเพิ่มแค่ สูงสุด 60 โวลต์ก็พอนะครับ วงจรจะได้ไม่ต้องร้อนมากนะครับ เดี๋ยวต่อยังไงก็ ไปติดตามดูกันเลยครับ แต่เวลาปรับนะครับ ถ้าโวลต์สูงนะครับตัวน้ำทานตัวนี้มันจะร้อนนะครับ ต้องค่อยๆปรับนะครับ ถ้าเกิดมัน ขาดแล้วก็จะเรื่องใหญ่นะครับ ไฟก็จะออกไม่หยุดเลยครับ เป็น100 โวลต์ตลอดเลยครับ ถ้าเราไปต่อใช้งานมันอาจจะอันตรายได้นะครับ ต้องค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆเริ่มเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดนะครับ เพื่อรักษาแรงดันที่ขาเกตของ mosfet นะครับ ให้มันไม่เกิน 20 โวลต์นะครับ ครับผมนี่ก็คือหน้าตาของวงจรนะครับ ถ้าเกิดไม่มีชุด feedback นี้นะครับ มันก็จะเป็นวงจร switching boost ไฟธรรมดานะครับ ทำงานสลับกันระหว่างขดลวด2ขดนี่นะครับ ตัด R feedback ออกนะครับ ไปทำงานขดนี้ก่อนนะครับ 16 รอบนะครับ มา bias ที่ขา gate นะครับทำให้ mosfet ทำงานนะครับ พอ mosfet ทำงานนะครับ มันก็ไฟก็จะ ไหลผ่านตัวนี้นะครับ แต่มันจะไหลผ่านสะดวกกว่านะครับ กระแสเลยเยอะกว่า พอกระแสเยอะกว่าครับ มันทำงานสวนทางกันนะครับ มันก็จะไปหักล้างให้ตัวนี้หยุด ทำงานนะขาเกตก็หยุดทำงาน ทำให้ตัวเองหยุดทำงานเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นจังหวะหยุด แต่พอมันหยุด ปุ๊บกระแสไม่ไหลผ่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไหลผ่านต่อนะครับ อันนี้พอเรานำชุด feedback มาใช้นะครับ มาเช็คแรงดัน output นะครับ แรงดัน output ก็จะมา trig ที่ขา gate นะครับ ของ MOSFET IRF 540N เหมือนกันนะครับ พอถ้าตัวนี้นำกระแสนะครับ ไฟก็จะไหลผ่าน R 100 โอห์มเนี่ยครับ ลงมา ที่ขา S นะครับลงกาวไปเลยครับ ไฟก็จะไม่ผ่านมา R 10 โอห์มนะครับ มันจะเลือกทางที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือทาง MOSFET นี่ครับ Zener diode ตัวนี้ก็จะ จำกัดกระแสนะครับ ไม่ให้ไฟ feedback ตัวนี้นะครับ มันเกิน 10 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเกิน 20 โวลต์ MOSFET พังนะครับ อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับ Zener diode 2ตัวนะครับ ตัวนี้ จำเป็นต้องใส่ครับ เพราะว่าเวลามันทำงานนะมันทำงานออกมาเป็น100โวลต์นะครับ ซึ่งขดลวดตัวนี้มันก็จะเหนี่ยวนำได้เป็น100โวลต์เหมือนกันนะครับ ทำให้ แต่ว่ามันจะ100โวลต์แค่นิดเดียวนะครับ มันจะเป็นแค่หางๆขึ้นไป เดี๋ยวถ้าเกิดใคร วัด mosfet ไม่เป็นนะครับ อาจจะวัดให้ mosfet ให้ดูนิดนึงนะครับ ปกติ mosfet ข้างในตัวมันจะมี Zener diode อยู่นะครับ Zener diode แบบนี้นะครับ อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณ100โวลต์นะครับหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดกระแสเกินนะครับ100โวลต์นะครับ มันก็จะผ่าน Zener ตัวนี้ลงมานะครับทำให้ไฟออกตัวนี้ก็มีประมาณ110โวลต์นะครับ มาผ่าน C ไปแล้ว ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีครับไฟเกิน 20 โวลต์ขา gate นะครับ MOSFET ก็จะ กลับบ้านเก่าไปครับ ถ้าเกิดเวลาเราวัดนะครับ มันมี Zener diode อยู่ในตัวมันนะครับ ถ้าเกิด เราวัดนะครับ มันต่อแบบ bias กลับอยู่นะครับ ถ้าเราจับ ไฟบวกใส่ครับใส่ไฟนี้นะครับ ไฟก็จะผ่านไปสะดวกนะครับ ถ้าเป็นท่าไฟบวกจับขา S นะครับ มาไฟบวกนะครับมันจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดกลับทางกันมันจะไม่ขึ้นนะครับ กลับทางกันนะครับ มันจะไม่ขึ้น เว้นแต่เอาไฟ ขา S นะครับ จับไฟลบไว้นะครับ แล้วเอาไฟบวก trig ที่ขา gate นะครับ มาวัดอีกทีมันจะขึ้นนะครับ ขึ้นสะดวกเลยครับ0โวลต์0โอห์มเลยครับ แต่ถ้าเกิดจับขาบวกไว้ที่ขา D เนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยขา D แล้วเอาไฟลบมา trig ที่ขา gate นะครับ มาวัดอีกทีมันจะไม่ขึ้นครับ อันนี้คือ MOSFET ปกตินะครับ วัดขึ้น ไฟบวกที่ขึ้นนะครับ ไฟบวกที่ขึ้นไฟลบที่ดับนะครับ อันนี้คือปกติครับ ส่วน Zener Diode นะครับมันจะวัดเหมือนไดโอดทั่วไปนะครับ คือขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าโวลต์มันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ปกตินะครับ สมมติเราจ่ายกระแสเกินไปนะครับ มันก็จะ ช็อตตัวมันเองนะครับทำให้วัดยังไงก็0 โอห์มนะครับ หรือถ้าเกิดไดโอด Zener Diode ช็อตนะครับ มันก็จะมีผลนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ทำงานเลยนะครับเป็นไฟลบ มาที่ขา gate นะครับ Zener Diode มันต้องอ่านค่าเอานะครับว่าเบอร์อะไร แต่ถ้าเราไม่รู้ค่านะครับ สมมติไปหามาแล้วไม่รู้ว่าค่าอะไรครับให้ลองจ่ายไฟไปดูนะครับ นี่ครับไฟ12 โวลต์นะครับ ผ่านตัวต้านทานมันก็จะ12โวลต์อยู่นะครับ แต่มันจะ drop นิดหน่อย เราก็มาวัดผ่านไดโอด Zener Diode นะครับเอาด้านที่มีแถบนี่ครับสีดำๆใส่ตัวต้านทานนะครับ แล้วก็ เอาด้านที่ไม่มีแถบนะครับ ลงครับมันจะได้ค่าของตัว Zener Diode นะครับ 10.2 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเกิดมันช็อตนะครับมันก็จะไม่ได้ค่าอะไรเลยครับ มันก็จะเป็น0โวลต์นะครับ นี่แบบนี้นะครับอันนี้เสียครับโยนทิ้งไปไกลๆเลยครับ เมื่อเราวัดค่า อุปกรณ์ชัวร์แล้วนะครับเราก็มาเริ่มลงอุปกรณ์กันเลยครับ ครับลงอุปกรณ์ลงแผ่นปริ้นก่อนนะครับ MOSFET ทั้ง2ตัวนะครับ ตัว heatsink สีขาวนี่นะครับมันจะเป็นตัวขับหม้อแปลงนะครับ ตัว heatsink สีดำนี้ก็จะ เป็นตัวขับตัวนี้อีกทีนึงนะครับ นี่ครับลงอุปกรณ์ ปลั๊กให้เรียบร้อยครับ บอร์ดไข่ปลามันจะ ชิดกันนิดนึงนะต้อง ระมัดระวังเวลาประกอบ ครับ ต่อ Zener Diode นะครับ ที่ขา G กับขา S ของ MOSFET ทั้ง2ตัวนะครับ ต่อคอมในลักษณะนี้นะครับ ต่อลิงก์ให้มันถึงกันนะครับ ระหว่างขา G กับขา S นะครับ ครับต่อ R 10 โอห์มนะครับ จากขา D ของ MOSFET ตัว heatsink ดำนี่นะครับมาขา G นะครับของ MOSFET heatsink ขาวเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ต่อ R 100 โอห์มนะครับ 5 วัตต์นะครับ จากขา D ของ mosfet ตัวนี้นะครับ มารอไว้ก่อนนะครับด้านนี้ครับ นี่ครับ ต่อเนื่องจากขา D ครับขา D ตรงกลางนี่นะ ผ่าน R 100 โอห์มนะครับอันนี้เอามารอไว้ก่อนครับรอต่อกับคอยครับ ต่อ R ปรับค่าได้นะครับตัวนี้ B10K นะครับ ผมจะไม่ปรับโวลต์สูงนะครับเอาแค่60โวลต์นะใช้แค่ 10K 10 กิโลโอห์มนะครับ10 กิโลโอห์มก็พอครับ เอาขากลางกับขาฝั่งขวานี่ครับช็อตกันไว้ก่อนเลยได้ครับ จะเป็นการปรับขึ้นนะครับ ฝั่งซ้ายก็รอไว้ก่อนนะครับ ติดตั้งตัวต้านทานนะครับขนาด 470 โอห์มนะครับ จากขา S ของ mosfet ตัว heatsink สีขาวนี่นะครับ จากขา S นะครับตอนนี้จะต่อเป็นไฟลบ ผ่านตัวต้านทาน 470 โอห์มนะครับมาที่ขา เกตนะครับขา G ของ mosfet ตัว heatsink สีดำนี่นะครับ ครับผมต่อไดโอดนะครับตัวนี้เบอร์ RP 3002นะครับ fast ไดโอดทนกระแสได้ 3 แอมป์นะครับ ต่อลงไปบนปิ้นนะครับ ฝั่ง R node นะครับฝั่งนี้นะครับ ต่อเข้าขา D นะครับ เข้าขา D ของ mosfet heatsink สีขาวนี่นะครับ ขากลางครับยิงยาวมาเลยครับ เข้าไดโอดครับ อีกฝ่ายนึงก็ ต่อรอไว้ก่อนครับ ต่อตัวต้านทานครับขนาด 100 โอห์มนะครับ ตอนนี้ มาร่วมที่ Zener ไดโอดขั้วลบเนี่ย มาที่ขา G ของ mosfet heatsink ดำนี่นะครับ ขา G ครับ แล้วก็ต่อลิงก์มานะครับ ต่อผ่าน R มาที่ ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับขาที่ช็อตกัน2ขานี่ครับ ตั้งตัวต้านทานขนาด 100 โอห์มนะครับ จากขาแรกของตัวต้านทานปรับค่าได้นี่นะครับ จากขาแรกของตัวต้านทานปรับค่าได้นี่นะครับ ออกมา รอไว้ก่อนนะครับ มันจะต้องต่อไฟบวกนี่นะครับ ติดตั้ง capacitor นะครับ 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ 63 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมจะปรับไม่เกิน 63 โวลต์นะครับ นี่ครับด้านขั้วบวก ของ capacitor จะไม่มีอะไรบอกนะครับ ก็ไป ขั้วบวกของ capacitor ก็จะไปต่อกับ ด้านคาโทดของไดโอดนี่นะครับ แล้วก็จะมาต่อร่วมกับ R 100 โอห์มนะครับตัวนี้ ต่อร่วมกัน 3 จุดนะครับ สั่งไฟลบนะครับ ฝั่งไฟลบของ capacitor ครับจะเขียนเป็นลบเนี่ยครับ ฝั่งไฟลบก็จะต่อ ลง กาวไปเลยนะครับ ลงเป็นไฟลบยาวเลยครับ ต่อมาร่วมกับขา S ครับของ mosfet heatsink สีเงินนี่นะครับ ต่อยาวไปเลยครับ นำหม้อแปลงนะครับตอนนี้หม้อแปลงทอยนะครับ ความถี่สูงนะครับ พันสวนทางกันนะครับ ตอนนี้ พันคนละทางครับ เริ่มพันจากบนนะครับ ลงไปครับ8 รอบนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ วนจากล่างครับไปทางซ้าย อีก 16 รอบนะครับ ก็จะเป็น หม้อแปลง1:2นะครับ 8 รอบต่อ 16 รอบนะครับ นำไปติดตั้ง ที่บอร์ดนะครับ ครับติดตั้งคอยหม้อแปลงลงไปนะครับ นี่ครับ ด้านที่ ขดลวดฝังเข้านะครับ เข้าคนละทางนะครับ ต่อแล้วก็มาจ้ำรวมกันไว้นะครับ ทีนี้พอพันออกมา 8 รอบนะครับ ก็จะมาเข้าที่ ขาดีของ mosfet ตัว heatsink สีเงินนี่นะครับ นี่ครับต่อขากลางนี่ครับ ดูดีๆครับ อย่าให้มันช็อตกันมันเล็กมากครับ ส่วนฝั่ง 16 รอบนะครับ พันออกมา 16 รอบ พันออกมา 16 รอบก็มาต่อ เข้ากับ R 100 โอห์ม 5 วัตต์นี่นะครับ ต่อเข้าขานี่ครับ ต่อขา S นะครับ ขาสุดท้ายเนี่ยขาที่3ขา S หรือขาซอสนะครับของ mosfet ตัว heatsink ดำนี่นะครับ ต่อลงไฟลบไปเลยครับ ลบก็คือข้อลบของ capacitor นี่นะครับ ก็จะต่อยาวมาที่ขา S ของ mosfet ตัว heatsink สีเงินนี่นะครับ เราก็ต่อยาวไปเลยครับ ไฟลบนะครับ ต่อยาวไปเลยครับไปจนถึงไฟเข้าเลยนะครับ ไฟเข้าลบนะครับแล้วด้านไฟออก ไฟออกก็ต่อเช่นเดียวกันนะครับกับขั้วลบของ capacitor นี่ครับ เป็นไฟลบออกนะครับเราจะ boost แค่ด้านเดียวนะครับ boost แค่ด้านไฟบวกนะครับใช้กาวร่วมกันครับ ส่วนสายไฟบวก output นี่นะครับ ก็ต่อจาก capacitor ขั้วบวกนะครับ capacitor 1,000 ไมโคร 63 โวลต์นี่นะครับ ต่อรวมกันครับ กับขาคาโทด ของ ไดโอด output นี้นะครับ แล้วก็ตัวต้านทาน 100 โอห์มนะครับต่อจำ3ตัวรวมกันครับ ส่วนฝั่งไฟเข้านะครับฝั่งไฟเข้าไฟบวกเข้านะครับจากแบตเตอรี่นะครับ ก็มาต่อที่คอยนะครับ ขดลวด ที่ ต่อ รวมกันนะครับแล้วก็แยกออกไปคนละฝั่งนะครับ สำหรับวงจรก็เสร็จสมบูรณ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบดูประสิทธิภาพกันเลยครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูกันเลยครับ นี่นะครับผมต่อไปแล้วครับจาก แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 3.4 โวลต์ครับแรงดันขนาดนี้ของแบตเตอรี่ครับ ลองเปิด เครื่องดูนะครับ นี่ครับ ไฟ output ออกต่ำสุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4 โวลต์นะครับลองตัดที่ 4 โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นดูนะครับ โอ้โหปรับได้นิ่งมากเลยครับ ปรับแบบ smooth เลยนะครับ ปรับสูงสุดได้เท่าไหร่ครับดูกันครับ โอ้หมุนแบบ รอบละเอียดมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับ 57.7 โวลต์นะครับสูงสุดตอนนี้ กินกระแส standby อยู่ที่ 0.45 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองปรับ ชาร์จแบตตัวนี้ดูนะครับ ปรับแค่ 4.3 โวลต์ดูครับ 4.3 โวลต์ 4.3 นะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูแรงดันแบตครับ แรงดันแบตตอนนี้อยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองชาร์จดูครับ นะครับพอเปิดเครื่องปุ๊บ ยังไม่มีกระแสไหลนะครับตอนนี้ no load นะครับผมยังไม่ ต่อแบตนะครับ แรงดันแบตยัง 3.6 โวลต์อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อผ่านแอมมิเตอร์นะครับ โอ้โหครับ พอ ต่อผ่านแอมปุ๊บกระแสขึ้นมาทันทีครับ พอหยุดจ่ายก็ลงมานะครับพอดีตอนนี้ก็คือ เวลาเราเปิดไว้นะครับ กระแส standby ต่ำนะครับ มันจะทำงานเฉพาะ มีโหลดนะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จนะครับโอ้แรงมากครับ 1.235 1.2 แอมป์เลยนะครับ ที่ 4.1 โวลต์นะครับ อัดได้แรงมากเลยครับตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อผู้ที่รับชม ไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะได้อะไรบ้างครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชาร์จได้ดีเลยครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ยัง ไม่ให้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เพราะว่า ระบบ protect มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่ feedback ตัวนี้นะครับที่มาเช็คแรงดัน output แต่ถ้าเกิด Zener ตัวนี้ ช็อตนะครับ ช็อตมันก็จะไม่ตัดการทำงานได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็น100 โวลต์นะครับถ้าเราไป ชาร์จโทรศัพท์มันอันตรายเกินไปนะครับ เดี๋ยว จะปรับปรุงวงจรใหม่นะครับ จะมีวงจรป้องกันที่ดีตัวนี้ครับ สวัสดีครับ